สวัสดีครับ อ้าวรถไปไร
สายได้ชาร์จ
ฮะ
สายได้สตาร์ท สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เสียกบ
ครับผม มันนอนเล่นใต้ท้องรถครับ
ขับรถยังไงให้พังเนี่ยฮะ ไม่ไหวไม่ไหว
ขนาดขับเองนะครับเนี่ย
โอ้ขนาดขับเองพังเลยเนี่ย ตายแล้ว โอ้เขาวิ่งฮึมพามฮึมพามครับตัวเองมาซ่อมรถ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม นี่นะรถรถ มีแต่รถ
รถลงครับ
ฮะ
มีแต่รถลง
รถลงเลยวะ มันมันเกิดอะไรขึ้นนั่นน่ะ
สายไดชาร์จมันหลุดครับ
สายไดชาร์จหลุด
ครับโอ้ไดสตาร์ท
อ๋ออ๋อสายไดสตาร์ทหลุด โอเคทำไป ซ่อมเองได้ใช่ไหม
ครับได้ครับผม
โอ้ไฟอะไรวะนี่ เล่มไฟอะไรนี่ ไฟถอยวะ
ไปถอยครับ
โอ้สว่างดีไหมนี่
โอ้จ้าเลยครับ
โอ้ ไปไปดู
ออกมาไม่ได้ออกมา
เอ่อในบ่อดินกันนะครับ นี่ โอ้หน้าฝนก็ยังพากันวิ่งครับ นี่จ้อยกระดุมมาปลา ไป สวัสดีไปยังทีมงานครับผม โอ้ วิ่งกันกี่คันเนี่ย บ่อนี้ก็ นะครับที่ อำเภอประโคนชัยครับ บ่อที่หมอตาลวิ่งอยู่นั่นแหละ นี่โอ้จอดรอคิวกัน โอ้มียางใหญ่ด้วยนะเนี่ย โอ้ นี่เมื่อวานนี่ฝนถล่มนะครับ แต่ว่ามันวิ่งได้อยู่นะบ่อนี้ โอ้ โอ้ เต็มกล่องเลย โอ้โห ไป โอ้รถหล่อ ไปทักทายหมอตาลหน่อยครับ ยังเป็นงานรายวันหรือเปล่าเนี่ย โอ้ อู้
ครับ
ไม้รถเยอะแท้
รถอะไรเยอะ
ว่าไมโครอ่ะ
นี่สองคันนั่นเยอะ
<laughs>
คนละงานอันนี้งานเหมาอันนั้นงานรายวัน
โอ้ยนั้นต่างหากเหรอ
รายวัน
อันนี้ยังเป็นอันนี้ยังรายวันไหมนี่
อันนี้งานเหมา
อันนี้เหมา โอ้ แบ่งวิ่งด้วยวะ
เออไม่เหลือถ้าไม่ได้ขี่จักรยานรอ รถด้วย อันนี้หายไปสองคันเลยนี่
ฮะ บอมันรอนานบอ
ไม่รู้อ่ะ มันใส่เยอะ
โอ้เหมาก็ใส่งี้แหละ
แล้วโดนฝนตกมาจากเมื่อคืนเมื่อเย็น
เมื่อวานฝนตกใช่ไหม
กูอย่างหนักเลยที่เนี่ย
เมื่อวานว่าจะมาแล้วแต่เห็นเมฆครึ้มก็เลยไม่ได้มา
ได้วิ่ง รู้ตัววะมึงได้กี่เที่ยว
อู้ดะใครขับเหรอ ฮะ
คนใหม่
ฮะ
คนใหม่
แล้ว จาตีอะ ฮะ อ๋ออยู่นู่นเหรอ โอ้โอ้โอ้ยขับรถยังไงเนี่ยกระจอกแท้ โอ้ เออ โอ้งานเหมาครับ มา โอ้ สวัสดีไปยังทีมงานด้วยครับ โอ้ เออ คันนี้วันนั้นเหมือนถ่ายลงเรียวอยู่นะคันนี้ คันนี้หรือเปล่าวะน่าจะคันนี้แหละ ทักทายกันหน่อยดิ สวัสดีครับ โอ้เป็นยังไงครับ งานดีเงินดีไหม
ดีครับ
บอก อันนี้มาวิ่งกี่วันแล้วนี่
สามสี่วันแล้วพี่
อ๋อเอ๊ะวันนี้คันนี้หรือเปล่าวันนั้น ที่ถ่ายเรียวคันนี้ไหมใช่ไหม
เนี่ยครับ
ที่วิ่งไปเส้นบุรีรัมย์อ่ะโอ้ อู่ไหนนี่
รัตดาครับ
อู่ลัดดา
พี่ยาวติ๊กเกอร์มาแล้วนี่
<coughs> อ่ะ ติ๊กเกอร์โอ้หมดเมื่อวาน เมื่อวานก่อนงานบุญหมดเลยเกลี้ยงเลยเดี๋ยวค่อยเอาเนาะ กันชนหายไปไหนนี่
โอ้โหพี่เมื่อวานมัน
ถอดออก
ครับ มันชนเมื่อวานไอ้นี่
อ๋ออันนี้ซื้อเงินสดมาเลยป่ะ
แตกเลยอะไร ไม่ครับ
เงินผ่อน โอ้ผ่อนยังไงอ่ะ ผ่อนเป็นเดือนหรือผ่อนเป็นปี
เดือนละ เป็นเดือนนะ
เป็นเดือน โอ้ไฟแนนซ์นะ โอ้ หาได้ไหม
ได้ครับ
จริงอ่ะ สุดยอด เดือนเท่าไหร่
หมื่นหกครับ
หมื่นหนึ่งพัน ฮะ
หมื่นหก
หมื่นหก
แต่จ่ายมาแล้วครับผม
เหรอ กี่เดือนแล้วเนี่ย
หลายเดือนแล้วพี่
ฮะ
หลายเดือนแล้ว
นี่ออกมากี่เดือนแล้วคันนี้
จำไม่ได้
จำไม่ได้ถึงปียัง
ไม่ถึงครับ
ยังไม่ถึง แต่หาได้ทุกเดือนเลยนะหมื่นหกอ่ะ โอ้เก่งนั่นนี่ ไป สู้สู้ ขับเองได้อยู่ครับ เออก็ถือว่าเก่งนะครับหาได้ส่งทุกเดือนนะครับไม่ธรรมดา นะครับ มามาอย่างใหญ่ ร้อยเจ็ดห้า เออ เป็นยางพันหรือยางเก้าวะเนี่ย โอ้คันนี้ไม่ได้เจอนานแล้วเนี่ยคันนี้ เออ โอ้อันนี้มันสองร้อยรุ่นแปดได้เนี่ยใช่ไหม เออ ก็ใส่กระจกเหมือนกันเลยครับโน่นฝั่งนู้น Mark สิบ คันนี้ Mark แปดนะครับ เดี๋ยวพาไปชมที่เทด้วยนะครับ คลิปหน้า โอ้ใส่ยัดใส่ยัดอย่างเดียวเลย กระบะใหญ่ก็จะเสียเปรียบหน่อยนะครับ ไป เพราะว่าก็ใส่ตามกระบะนะครับไม่ได้นับปุ้งกีนะครับ เต็มเข้าไปครับ นี่แหละที่ใครหลายๆคน ถามว่าทำไม <laughs> ใช้กระบะเล็กนะครับ อืม ถ้าเราใช้กระบะใหญ่ครับก็จะเสียเปรียบถ้ามาวิ่งกับกระบะเล็ก มันต้องกระบะเท่าๆกันถึงจะเสมอภาคนะครับ งานเหมา แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรครับ ไป อันนี้บ้านโคกสะอาดนะครับโคกสะอาด มา เสียผู้ สวัสดีครับ เป็นไงบ้าง ทำงานทุกวันไหม ฮะ รถพัง ขับยังไงให้พัง ฮะ อะไรพังอะไรภู ฮะ ดอกจอกแตกคันนี้นะ ว้ายับเหรอ หมดเท่าไหร่เหรอ ฮะ ห้าพัน มันติดลมบ่ ฮะ นี่ อีกกระชากหรือเปล่า เออ รถแรงนี่แหละ <laughs> ดอกจอกแตกโอ้ยดอกแตกกี่รอบแล้ววะคันนี้ เฮ้ยคันนี้มันแตกกี่รอบแล้ววะ ใช่บ่ นี่แหละได้มาก็ซ่อมแต่รถแหละ หาเงินได้มาก็ซ่อมแต่รถเลยครับ วู้ โอ้เสียงอีแท็กทำอะไรทางนู้นวะ มา ร้อยเก้าห้าเทอร์โบ เออ เอช เอ็กซ์ สี่สิบ ครับ ถ้าวิ่งโซนเอ่อ บุรีรัมย์เอ้ยโซนอีสานนะต้องกระบะเท่านี้แหละนี่ประมาณนี้นะครับ กระบะใหญ่ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวคือแบบยังไงอะ คือ โซนอีสานเขามองดินจากกระบะนะครับ มองดินจากกระบะ ถ้ามองไม่เห็นดินก็คือแบบ ใส่น้อยแท้ อืม เออถ้ามองเห็นดินจากกระบะพูนพูนโอ้ไอ้นี่ใส่มาเยอะเว้ย นะครับก็มันจะไม่เหมือนกันแต่ละเขตแต่ละภาค อย่างภาคใต้เขาก็คอกสูงคอกทึบนะครับ ภาคกลาง แต่ภาคกลางก็มีแบบนี้ก็มีนะครับ นี่เห็นไหมใส่แป๊บเดียวเต็มแล้วกระบะใหญ่โอ้ใส่กว่าจะเต็ม เหมาะสำหรับงานเที่ยวครับ งานเหมาก็ใส่ได้ครับ แบบเนี้ย อืม แต่ต้องใส่ระแนงข้างมาด้วย จะได้เยอะกว่านี้อีก มาเชียร์กบ คันนี้ร้อยเจ็ดห้าครับ เออ เมื่อไรจะเกาะโบสักทีคันนี้
โอ้ยนิดนึงครับนิดเดียว
ฮะ อีกหน่อยนึง เก็บตังค์ก่อน เกาะโบก็ประมาณสองหมื่นกว่า ถ้าทำเองก็ไม่เยอะหรอก
อยากได้เองแล้ว
อืม ประเดี๋ยวนี้เกาะโบมันเป็นเรื่องง่ายไปแล้ว
ใช่ครับ
อืม ทำเองกันก็ได้ถ้ามีเครื่องมือ กี่เที่ยวแล้ววันนี้
สองเที่ยวครับ
ฮะ
สองเที่ยว
สองเองโอ้
รถเสียด้วย
รถเสีย ขับเองก็เสียแหละเหมือนเดิมจ้างคนขับก็เสียเหมือนเดิม บทมันจะเสียมันก็เสีย จอดอยู่เฉยๆก็เสีย เดี๋ยวไปดูที่เท โหดไหม แสดงหน่อยเด้อ
แต่เมื่อเช้าโหดนะ
เนี่ย
แต่สายน่าจะดีขึ้นเลยหรือเปล่า
โชว์ความแรงหน่อยอันนี้ยังอันนี้ยังเขาแปรดอยู่ไหมนี่
ตัดออกหมดแล้วครับ
อ๋อตัดออกหมดแล้ว แต่ก่อนหม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่ๆเลยเนาะ
ใช่หม้อใหญ่ครับหม้อใหญ่ดีกว่า
เออ
ใหญ่หม้อใหญ่จะรถครับ
อ๋อไป เออ เออเออ เอา คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเจอกันใหม่ อู้ควันขาวเลย กดทีนี่ฟูบฟูบเลย เอกลักษณ์ของเดก้า เจอกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ